สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามารีวิวสารกำจัดวัชพืชแบบอินทรีย์นะครับ ปลอดภัย เพราะว่าปลอดภัยต่อคนแล้วก็พืชที่เฮาเฮ็ดนะครับ วิธีใช้ก็เฮาก็สิถัง 20 ลิตร เฮาก็ใส่ประมาณ 200 ซีซี หรือว่าขวดเอ็มร้อยหนึ่งก็ได้นะครับ มื้อนี้ผมจะมาทดลองฉีดสวนมันนะครับ มาเบิ่งเลยครับ นี่ได้ผสมแล้ว มาลองฉีดครับว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ อินทรีย์ 100% นะครับ ลองกันเลย มาลองกันเลย ฉีดไปเลยนะครับ ต้องย้านนะครับ ต้องย้านว่ามันจะเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารอินทรีย์ 100% นะครับ ฉีดไปเลย พาเลยครับ หญ้านี้แบบรกมากนะครับ หญ้า ฉีดไปตามร่องมันเลยครับ นะครับ ฉีดไปเลย นะครับ อีก 3 มื้อนะครับ เราต้องมาเบิ่งครับว่าจะได้ผลบ่ครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรกันฝนนำนะครับ ผมซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง 300 กว่าบาทครับ 300 กว่าบาท ถือว่าบ่แพงนะครับ สำหรับคนที่บ่มักใช้สารเคมีนะครับ สามารถลองเบิ่งได้นะครับ พี่น้องครับ 3 มื้อมาเบิ่งนะครับ 3 มื้อเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ นี่ครับ ว่ามันจะได้ผลคือเขาบอกบ่นะครับ สวัสดีครับ